One, two, three, come on!
Come on, come on.
ครับก็ขอ สวัสดีกับช่องเขยสกลสลิงช็อตฟิชชิ่งด้วยนะครับ วันนี้ก็หาอยู่หากินเหมือนเดิมครับ โดยหมาย ต้นไม้นะครับ พอดีเจ้าต๋องตั้งชื่อให้ ห <laughs> มายทาซานนะครับ หมายทาซานนะครับหมายแรกหมายนี้ไม่เคยพลาดเลยนะครับ ทั้งปลาช่อนและปลาแบส เหมือนเดิมครับ หากินด้วยหนังติ๊กยิงปลานะครับ วันนี้มาทดลอง ทดลองดอกใหม่ครับ ซึ่งได้ทำเงี้ยงมาใหม่นะ ครับติดตามยาวครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ต้องดูกันนะครับ เจอแล้ว เจอตัวแล้วครับ ขึ้นมาปุ๊บก็เจอตัวเลยนะครับ โอ้สองตัวเลยครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ต้องขอยิงตัวใหญ่ไว้ก่อนนะ ไม่ถนัดยิงที่สูงนะ ถนัดยิงแต่ ราบกับน้ำ ผิดครับ เรียบร้อยโดนครับ โดนนะครับ เล็งหัวนะครับ เล็งเข้าแก้มนะครับ รอให้หมดแรงก่อนครับ เอาแบท น้ำใสๆอย่างนี้ลึกประมาณเมตรกว่านะครับ ติดไปแล้วครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ ยังไงก็ไม่หลุดไม่มีหลุดแน่นอนครับจมเงี่ยงแล้ว เล็งเข้าแก้มนะครับ โอ้โหโดนแก้มจริงครับ อมลูกดอกเลยครับ ไม่ทะลุ ลองของ กับ งามคอนดักนะครับ เจิมลูกดอกใหม่ครับ นะครับ ดอกงัดวังตัวใหม่นะ อมเงี้ยงเลยครับ นะครับ ถือว่าผ่านครับยิงน้ำลึก เยี่ยมเลยนะครับ ไม่รู้จะปลดไงแล้วครับนี้ครับ เยี่ยมครับ ทะลุเลยครับ ตัวยาวเฟี้ยวเลยนะ